อยู่วงการบันเทิงมากว่า สามสิบสาม ปี เชื่อได้เลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักอดีตนางเอกแหม่มจินตหราสุขพัฒน์แน่นอน เพราะเธอมีผลงานการแสดงมากกว่า หนึ่งร้อย เรื่องแล้ว ซึ่งในยุคนั้นจะมีพระเอกคู่ขวัญคือหนุ่มสันติสุข ในช่วงนั้นก็เอาเงินเก่ามาใช้ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะตอนนั้นได้เงินมาเอาไปลงทุนซื้ออสังหาริมทรัพย์ เลยไม่ค่อยมีเงินสดเชื่อไหมว่าตั้งแต่ทำงานมายังไม่เคยจับเงินสิบล้านเลย ช่วงเวลาที่ไม่มีเงินก็เอาสมบัติตรงนี้ไปขาย ได้ห้าหกหมื่นพี่ก็เอาแล้ว ก็มีเคยไปยืมเงินเพื่อน มีพี่กอบสุขที่ยืมประจำ พอถึงเวลาเงินละครออกก็เอาไปคืนเขา มากสุดคือห้าแสน แหม่มเผยเป็นคนค่อนข้างใช้เงินมือเติบ แต่ว่าไม่ได้เอาไปเที่ยว เอามาใช้กับคนในครอบครัวตอนไหนที่เงินไม่พอก็ไปหายืมเขามา แต่ไม่เคยถึงกับว่าไม่มีเงินเลยไง ส่วนมากเราจะเป็นหนี้เงินเก็บมากกว่า พร้อมเปิดใจ ส่วนมากมีแฟนเป็นคนนอกวงการ หลังจากคบกับหนุ่มสันติสุข ก็มีแฟนเหมือนกัน แต่เป็นคนนอกวงการ จนตอนนี้โสดมา สิบห้า ปี เรามีงานทำ มีเพื่อนฝูงในวงการถ้าแก่ตัวไปก็มีน้องๆ มีหลานๆ พร้อมเผย ถ้าย้อนเวลากลับไป ยังไงก็เลิกกัน เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าการใช้ชีวิตมันไม่เหมือนกัน จริงๆ แล้ว พี่กับพี่หนุ่มเรานับถือกันเป็นพี่นะคะ พ่อแม่ครอบครัวเราสนิทกัน รู้จักกัน เพราะเขาไปเที่ยวกับครอบครัวพี่หนุ่มบ่อยๆ ทุกวันนี้ทำงานด้วยกัน เราก็สบายใจที่จะทำงานกับเขา เรื่องอื่นๆ เราไม่มีอะไรที่ต้องกังวล ส่วนสาเหตุการเลิกกันมันเกิดจากการเบื่อหน่ายกันมากกว่า ตอนนั้นคบกันประมาณ แปด ปี ถ้าจะมาถามว่าเพราะอะไร หรืออีกฝ่ายไม่ดี มันไม่ใช่ คนที่เปลี่ยนมันคือพี่ การใช้ชีวิตมันไม่เหมือนกันค่ะ